ตั้งศูนย์ล้อNISSAN Bigm ครับ ว้าว ยางไปแล้ว เสียใจด้วยนะครับ215 45ขอ17เรียบร้อย มีลูกค้าไปแล้ว ข้างหลังใหม่สองเส้นครับ ตั้งศูนย์ถ่วงลอยพร้อม ว้าว ไอ้มุมไอ้ caster ไม่ได้หรอกติดลบอยู่ มันไม่มีวิธีแก้ อันนี้เป็นทุกคันเลยไอ้ช่างคนก่อนเขาตั้งมาโคตรเขี้ยวเลย สุดยอดเลยช่างคนทำมา ทำมาแล้ว มุม caster ครับเนี่ยตัวนี้ แก้มาแล้ว ไอ้ toe in toe out ไม่แน่ใจ โอ้ลูกหมากเขาเปลี่ยนมาหมดแล้วครับ แต่อย่างนี้กินยางครับ กินแน่นอนเพราะมันไม่ได้ มุม caster ผิดเยอะ อันนี้ได้อยู่มุม caster เดี๋ยวไม่รู้ รถน่าจะออกซ้ายครับ ออกข้างทางอยู่ ประมาณ 5%เลย